สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีพ่ออีแม่ทั้งบ้านนะครับ สวัสดีพี่ๆนะครับเพื่อนๆนะครับและผู้ติดตามพี่เจมส์นะครับในทุกช่องทางอ่าในทุกช่องทางนะครับอ่าวันนี้นะครับพี่เจมส์นะครับขออนุญาตมานำเสนอรถหนึ่งคันนะครับ บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส นะตัว S นะอ่าสวยๆครับตัวนี้สวยๆชุดนี้ไปพร้อมใบดัน แล้วก็ผานพวนบอกว่าราคาโคตรคุ้มอ่าราคาโคตรคุ้มนะคันนี้เดี๋ยวราคากี่บาทนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะราคากี่บาทชั่วโมงเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มจากนะครับน้องเจมส์ขออนุญาตนะครับนะ โอ้ ยางหน้าเบิกนะยางหน้าเบิกใหม่ให้ยาวๆนะครับนะยางหน้าเบิกใหม่ให้ยาวๆท่อปงท่อแป๊บนะครับ สวยๆนะยังสีทองอยู่นะอ่ายังสีทองจากศูนย์อยู่นะอ่าเรามาดูชุดนะครับ ว้าวรอยมาร์กโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับ คันนี้นะครับไปพร้อมใบมีดดันดินแบบคานบนนะของคูโบต้าแท้อ่าแท้นะแท้นะอ่ามาดูชุดล่างกันนะครับ ชุดล่างแห้งๆนะอ่าไล่จากนะครับ อ่าไล่จากในหมูนะอ่าไล่จากในหมูเราไปชุดด้านหลังนะครับ แห้งๆนะไม่รู้เห็นไหมจะพยายามให้เห็นนะอ่าสวยๆคันนี้นะครับติ๊กกงติ๊กเกอร์เขาก็ยังอยู่ครบนะอ่าถือว่าไม่ขี้เหร่อ่าถือว่าไม่ขี้เหร่นะคันนี้ สวยๆอ่าเบาะยังเป็นเบาะเดิมแท้คูโบต้าอ้าวเบาะเดิมแท้คูโบต้ามาดูชุดนี้นะครับแห้งๆนะไม่มีรั่วซึมเดี๋ยวซูมกันใกล้ๆอ้าวไม่มีรั่วซึมนะ สวยๆไม่มีรั่วซึมชั่วโมงการทำงานคันนี้อยู่อ่าเจ็ดร้อยสี่สิบชั่วโมงอ่ะกลมๆเจ็ดร้อยชั่วโมงแล้วกันเนาะกลมๆพูดกันง่ายๆกลมๆนะครับ บี สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ เอส คันนี้นะครับเหมาะสมนะครับเหมาะกับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะครับไม่ควรพลาดนะคันนี้เจมขอบอกว่าคุ้มโคตรคุ้มเลยมันได้อ่าผานด้านหน้ากับ ผานพวนห้าตรงรุ่นนะตาช้างนะอ่าสวยๆคันนี้นะครับสวยๆ อ่าคันนี้นะครับคันนี้เจมเปิดไว้ที่นะครับ สองแสนเก้าพัน บาทนะใบดันคานโค้งกับผานพวนห้าอ่าเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับนะตามนี้เลยนะตามนี้เลยนะรถจดทะเบียนปีหกหนึ่งนะครับ สองแสนเก้าพัน บาทใบดันดิน กับผานพวนห้าสวยๆอ่าสวยๆนะตรงรุ่นนะของคูโบต้าตรงรุ่นอ่าดูแผ่นเหยียบนะครับแผ่นเหยียบก็สวยๆนะอ่าแผ่นเหยียบสวยๆไม่ขี้เหร่ไม่ขี้เหร่ยางยางหน้าผมเบิกให้ใหม่นะยางหลังได้อยู่ประมาณสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้อ่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ยางหลังอ่าสวยๆอ่ามาดูชุดท้ายกันนะครับชุดท้ายแห้งๆนะอ่าชุดท้ายแห้งๆนะครับซีลนะครับข้างซ้ายข้างขวาไม่มีรั่วซึมนะอ่าไม่มีรั่วซึมนะครับ ยอยปั่นนะครับเพลาปั่น พี ดี โอ ปกตินะไม่มีรั่วซึมนะข้างซ้ายข้างขวานะครับอ่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้อีกรอบหนึ่งนะก่อนส่งมอบนะไม่ได้ปล่อยไปแบบนี้นะเราเช็คร้อยคันนี้เช็คร้อยนะครับคันนี้เช็คร้อยให้นะครับอ่า คันนี้เช็คร้อยให้ เช็คพร้อมใช้ง่ายๆเช็คพร้อมใช้นะครับนำไปใช้งานได้เลยอ่าใบดันผานพวน ราคานี้ถือว่าคุ้มนะใบดันผานพวนถ้าลูกค้าไหนที่กำลังมองหาอยู่คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับสนใจคันนี้นะครับเบอร์โทรพี่เจมส์นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับพี่เจมส์ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับสาขาสามอำเภอแกลงจังหวัดระยองอ่าพูนเสมอมีทั้งหมดสามสาขานะสาขาแรกอยู่ตำบลกวางดินสาขาสองนะครับอยู่อำเภอเมืองนะครับบ้านเป้านะครับลำปางนะครับสาขาสามนะครับอยู่ตลาดสามย่านนะครับอยู่เยื้องโรงพยาบาลแกลงนะครับสนใจคันนี้นะครับศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งฝากไว้อีกนิดนึงนะครับช่วงนี้มิจฉาชีพเยอะนะครับนะ การทำธุรกรรมด้านการเงินนะครับเพื่อความปลอดภัยผมขอให้ทำสามอย่างนะครับหนึ่งนะครับวิดีโอคอลเห็นรถตัวจริงแบบนี้นะเห็นรถตัวจริงแบบนี้สองเห็นหน้าคนขายเห็นหน้าผมสามเห็นหน้าร้านอ่าสามเห็นหน้าร้านนะเดี๋ยวพามาชมหน้าร้านอ่า พามาชมหน้าร้านกันนะครับอ่า ทำสามอย่างนี้นะครับคุณลูกค้าจะปลอดภัยนะครับ อ่าซื้อของออนไลน์ซื้อได้นะแต่ต้องทำสามอย่างนี้นะครับเห็นรถตัวจริงเห็นหน้าร้านอ่าเดี๋ยวผมพามาชมหน้าร้านนะครับอ่าผมพามาชมหน้าร้าน พูนเสมอแทรคเตอร์สาขาสามนะ สวยๆนะครับคันนี้อย่าลืมนะน้องเจมส์ฝากด้วยนะครับศูนย์ แปด สาม ห้า สาม แปด แปด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งไปแล้วครับขอบคุณมากครับ